ขอคุยกับพระอาจารย์หน่อยลูกขอคุยกับพระอาจารย์หน่อยเดี๋ยวไปเรียกให้
เดี๋ยวไปม่นต์เพิ่นมาไป เลียนไป
น้ำเอาน้ำให้เพื่อนแน่
ในเลยสนยาเย็นบริชังกำลังบริสนเยียมเลยชนะแล้วบริเอาสมัยเกิดอีสามงวดนะปู่นะบางนาคีจะบังเกิดนะปู่นะ เอ้ยสินบอลันเย็นบลาสนนะ864 864หยุดสนบลชี
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แอดก็จะมาดู แอดได้ยิน จาก YouTube ช่องอื่นนะครับว่ามี ผู้หญิง ถูกรางวัล ตัว3ตัวโต๊ดงวดที่แล้วนะครับ ได้ 80,000 นะครับ แล้วก็ งวดนี้ ก็มา ตามความฝันว่าปู่ดำไปเข้าฝันนะครับ ว่าให้ดูที่บาร์โค้ดหน้าศาลปู่ดำนะครับวันนี้แอดก็จะมา ส่องดูว่าบาร์โค้ดหน้าศาลปู่ดำเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ นี่คือศาลปู่ดำนะครับ นำผู้บริจาคมาสร้างศาลปู่ดำนะครับ แล้วก็มี ตัวเลขนี้นะครับที่ศาลปู่ดำ ท่านผู้ชมก็ดู นะครับ เลขท้าย3ตัวหลังก็คือ152นะครับ ตามที่ความฝันผู้หญิงคนนั้นนะครับ ที่ฝันว่าปู่ดำชี้ให้ดูที่หน้าศาลปู่นะครับ ว่ามีตัวเลข ตามนี้นะครับ งวดนี้ ได้ยินว่าจะเอา800,000นะครับ ผู้โชคดี ที่ปู่ดำไปเข้าฝันมานะครับ ท่านผู้ชมก็ เอาไปพิจารณาดูนะครับ ตามที่แอดได้ถ่ายให้ดูนะครับตัวเลข
ว่าบอกว่าจะได้สร้างเป็นวังนาคีอยู่ตรงนี้เพิ่นดีใจ เป็นข้อดีใจ ย่าก็ดีใจ
เป็นโพรงของปู่ขาว
แต่ว่า มันยังไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะมา เปิดบารมีให้ท่านได้ คือหมายความว่าตั้งเครื่องบูชาเทพพรหม เครื่องบวงสรวงเป็นชุดเทพพรหมเป็นเครื่องบวงสรวงเป็น
อ๋อ
บายศรีพญานาคอะไรตรงนี้
บ่ค่อยได้ยินปานใดครับ
ฮะ
บ่ค่อยได้ยินปานใด
อะไรนะ
บ่ค่อยชัดเจนบ่ค่อยได้ยินปานใดครับ มันคอยเล่าเว้าคอยแม่
ย่าท่านบอกว่า ถ้าจะตั้งเป็นวังนาคีตรงนี้ต่อไปนะจะเป็นวังนาคี
ครับ
ส่วนบนเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของปู่ดำ
ครับ
ท่านจะดูแล
ครับ
แต่ถ้ามาส่วนล่างนี้จะเป็นวังบาดาลจะเป็นส่วนของย่านาคีของปู่นาคาของย่านาคี
ครับ
โอ้
อย่างน่าชี้
ม่นต์ปู่เว้าแห้งๆนะปู่เอ้ยม่นต์ปู่เว้าแห้งๆนะลูกหลานหูบ่ดีค่ะ
ดีใจ ปู่ย่าเขาบอกว่าดีใจที่ลูกหลาน
ลูกหลานบ่ได้ยิน
จะมาช่วยกันสร้าง ปู่ย่าจะได้มีที่
วังนาที่นาคขาว
อาจารย์ พ่อ ขอคุยกับพระอาจารย์หน่อยลูกขอคุยกับพระอาจารย์หน่อย
ไปมุ่นเพิ่นมาไป
ไปที่โจแลนเดินมาเลย
เรียนไป
เร็ว
มองจ้อน้ำ
น้ำให้เพิ่นเนี่ย
มองจ้อน้ำ
จังได๋ล่ะบ่เป็นนี่
บ่
ซึมเจ้า
เดี๋ยวอาจารย์มาเพิ่นก็
เจ้าจะแสดงนะเจ้า
ผู้นั้นก็ หนีบ่ล่ะ
นี่เราอยู่ ตอนนี้เราเป็นแลนแล้วแลนแล้ว
เรา อยู่มองจ้อน้ำค่ะพระอาจารย์
คุยกับพระอาจารย์นั่น
ว่าจังไหนเนาะ
นาคเขาคน
แม่นาคเนาะ
นาคเขาจะคุยบ่คุยกับ
วางไหนแม่นาคเอ้ย
โอ้คือขนาดไปที่นี่ก็ได้หมดขนาดเดียว
ฮะ
โอ้สังเกตเลยขนาดมาลาที่นี่มอเลยขนาดนี้นะเดียว ยี่สังกลายมีเสนเยโลคามาลาสันเยสนโยลาคาลาสันเยนะจินีโมสังกลาบลาสิเยอีสังกดมาลานี่เดลสันบลาชนะเดนะนะชินโมลนะเดียสนบลาจินนะชนะนะลาชินนะยิสิงกลาโมสิงกลาบสิเดด ยิสนโดลสันบลาชินเดสนโมลาชนะบลาสนยาจินบลาสังกลาบลาสันเยโมลาชนะบลาอสังกลาชินเดนะมลาชนเดชนะนะโอ้สนมลเจนเดสนอะไรบลาสนยบลาสิงกลาลาชนะยังไม่เกิดอีสามงวดนะปู่นะบางนาคีจะบังเกิดนะปู่นะ สินโบลันเยดบลาสนยาละจังกลวาละเจน แต่ระวังมนุษย์ไม่มีสัจจะนะมนุษย์ไม่มีสัจจะ อยู่สินีอีละบลังกาลเซบะละยายสิเดียวลันสิเนมนุษย์มันเห็นเทพเป็นของเล่น
โอ้ แล้ว
อยู่สนังเยสิวละจังกายิสนาเวล
งวดนี้จะรู้ให้พี่น้องเฮาได้เปิดหูเปิดตาดูเป็นจังได นั่งนาค
ยี่สี่กี่เบลสนีเอสโลวละจังกาไดสินีโนนันชนะบลสยีสนวละนะ864 864หยุดสนบลชีเดชันวละเชกาลาไดซีเบลสนอย่าลืมคู่อย่าลืมคู่ อย่าลืมคู่นะ
อย่าลืมคู่
ยสงวบิสยสนิเบลคาลายิสนิเบลเจดสันกวลาจินเจดยิสนิมลาชนะนะ
สองตัว คู่สองตัว
เดสิงเอมลจินอย่าลืมสิเนอย่าลืมบายสีพญานาคเจ็ดเสียนขึ้นให้ปู่ด้วยนะ
ตัดสองตัว ตัดสองตัว พญานาคเจ็ดเสียน
สร้างยังก่อน
สิเดบไลชิงเอสนะเย
นาคเจ็ด
พญานาคเจ็ดเสียน
สนวลคานาจินจินีจินวลาจินจินีเนี่ยสนวลจินปู่ดีใจมากปู่ดีใจมาก ยี่สิเอสนบอชิงก็เสนบลชิงก็มลาชิงก็ได้ชีชินมาลังจินจีจะได้เสนเราจะบลสน
เริ่มดีใจเลย เริ่มพอใจแล้ว เอาหน้าเจ็ดเสียนเอาทำมันสำเร็จเดี๋ยวจะจัดให้นะ
เยสังกลสังบลสนาเยสนีมลสนาเยสนาจังลามลสนาเยสนอะไร
864จัดไปงวดนี้
ไม่ได้ไปที่ไหนนะปู่นะ
ฮะ
ไม่ได้ไปที่ไหน
ไม่ไปที่ไหน
อ๋ออยู่นี่
ยังอยู่นี่นะ
ไม่หมายความว่าจัดไปเนี่ยหมายความว่า จะสร้างให้
เยสังกลเบลสนาเยสนบลสังกลาสิเดียว
ถ้า 864 มาจะสร้างให้
บูสังกบลสังกลสินีบลยลชนะได้จังกลบสิ
เอาเจ็ดเสียนเอาสีไหนเอา สีไหนน้อนั่งหนัก
นางนาคสีขาวนะปู่นะนาคนาคีนะ
เอาสีขาวเจ็ดเสียนโอ้ยครับ
นาคนาคีเสียนเดียวนาค
เอากี่เสียนเอากี่เสีย
พ่อปู่เจ็ดเสียน
นแล้วจะสร้างให้เอากี่เสียนสีขาวน่ะ
นาคีเสียนเดียว
สีขาวเสียนเดียว
สีขาวเสียนเดียวนะปู่นะ
สีขาวเสียนเดียว
สีขาวเสียนเดียว
แล้วสีไหนเจ็ดเสียน
สีเขียว
สีเขียวกี่เจ็ด
เจ็ดเสียน
สีเขียวเจ็ดเสียน
เสียนอ๋อ
ปู่ใหญ่ศรีสุโธนาคราชองค์แม่ย่านาคีศรีปทุมมาคู่บารมี
เจ็ดเสียนกับเสียนเดียว
ยศสิงแกลไว้สิงเย
เจ็ดเสียนกับหนึ่งเสียนเนาะ
ยศสิงเกบลทางยีสนมลาจินจินสนวลาจิน
บริจดยาหรอกจะมาโยเจ็บเจ็บกับเพี้ยนเดียว
โอ้เดี๋ยวจะสร้างให้เด้อนางนาคเด้อ นั่น เราลุกเลยนั่น เออเราเป็นที่เลยนั่น ฐานพัดศึกเขาเอา พระป้าหน่อยมาให้วัง วันที่9 สิงหาเนี่ยจำได้อยู่ บัดนี้พระ สายวัด หลวงปู่สายวัดโสการามล่ะสายหลวงปู่ลี่ล่ะเพิ่นมาหลวงพ่อเดชหลวงพ่อเทียนนี่ดอกเขามาในป่านี่ก็ รู้สึกว่าถ่ายรูปติดนั่นละเห็นเป็นงูตัวสีมนใหญ่ดอกอยู่โซนนี่ละ บ่งูดอกกันหน้ากันละก็แม่นความเพิ่นเว้าอยู่ นั่นล่ะแม่นอยู่หัวเดียวหัวเดียวจังเพิ่นว่านั่นล่ะ
นี่
แม่นหัวเดียว
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าโตเพิ่นว่าเจ็ดหัวนี่ ก็ เจ็ดเสียนนี่น่าจะเป็นอีกอันนึง อาจจะเป็นอีกตัวนึงเป็น ตัวผู้เพิ่นนั่นแหละว่าใช่ไงเป็นตัวผู้นั่นละ
แต่ว่าเพิ่นอยู่คนละโซนกับปู่ดำ
แม่น มันก็คล้องจองกันกับ คุณนายภูมิกับที่เขามาสั่งผ้าให้เขาไปเห็นแม่ชีใส่ชุดขาวอยู่นี่ แต่ว่ามันบ่มีแม่ชีดอกตอนนั้น นั่นละอาจจะเป็นเพิ่นนี่ไปวันเถอะ ก็มีอยู่นี่มีงูขาวมีนาคขาวมี อันนี้คือมีคนเห็น เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง เพิ่นอยู่ในนี่ละ เพิ่นบ่ไปไสดอก ปู่ใหญ่ แม่ชีทิพย์ตัวเนาะ เขาร้องแม่ชีทิพย์ เขาเอิ้นดีๆเอิ้นชื่อวางนี่ก่อนแม่ชีทิพย์เฮา
สู้ติรถหมอสด
ปู่ชาติจรุนมโหสถเพิ่นมาอยู่นี่ 3-4 เที่ยอยู่ดอก ฮะ เอาไปกินเอาไปแกงกินด้วยล่ะ ก็คันเว้าแบบง่ายๆคือว่า
โอ้ บ่ตัวดอก
งูเปียกนั่นกับ
ไหนบ่ได้เอาเหรอ
งูกับนาคกันเดียวกันเนาะ ก็
งูกับนาคกันเดียวกันล่ะ
มีอยู่นี่มี 1,000,000 ไผว่าบ่มี
หลวงพ่อ
มีแน่นอน เห็นแล้ว
น้ำได้แล้วเหรอ
ได้ค่ะ
มีอยู่นี่มี ก็ถือว่าเป็นภพเป็นภูมิพันธเก่าไม่ออกนั่น เป็น พี่เป็นน้องกันมาแต่เก่าอยู่ดอก เจ้ามีพี่น้อง3 คนที่น้องสาวเจ้า
มีแต่น้องชายค่ะ
น้องสาวเจ้าคน
น้องสาวบ่มี
น้องชายเจ้าคน
สอง
ได้เมียไป
ได้ผัว
ได้ผู้หนึ่งผู้หนึ่งบ่ทันได้
แต่ว่า อีกผู้ใดท่านผู้ทรงคือกันที่ว่ามี
โอ้
ร่องน้ำมาจาก
เป็น
พวกคำชะโนดเขาก็ว่าเราเล่นอยู่สาลังเทีย
สิมันมีร่องน้ำ
คำชะโนดมาที่ว่ามันมีเพิงแม่นบ่อาจารย์อยู่อั่นบ่อาจารย์มีเพิงน้อยบ่ว่าซั่นไฟเขาย่างมาก็แม่นในความฝันอยู่พวกคำชะโนดที่เขามาเขาก็เออมองนี่ละว่า
สิมี
นาคขาวเล่นน้ำอยู่ตัวเดียว
มันสิเป็นวังเก่าอยู่หั่นวังใหญ่ปู่ศรีสุโธอยู่หั่น
แต่หม้องนี้สิเป็นคลองน้ำ
เป็นคลองน้ำมานี่
เป็นหนองนี่มันบ่อัน
แม่น
นี้เป็นหนองเก่าอันนี้เฮาเพียงแต่ขุดขึ้นเล็กน้อยขุดต่อเติมแต่ว่าเป็นหนองมาแต่เก่าแล้วอยู่ข้างสาเนี่ย
เพิ่น มา เพิ่มเติมทีหลัง
เป็นสาเก่า
กว้างขึ้นแต่ก่อนนี่มัน
นี่ละดอนนี่ละดอนงูขาวเขาเอิ้นดอนนาคขาว ดอนนาคขาวเขาก็เอิ้น ผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเป็นหมอธรรมเป็น นั่นเขามานั่งอยู่นี่ แต่เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก
นี่ที่ครับถึงว่านี่ที่ครับ
เอานี่เด้
นี่
หม้องเพิ่นอยู่แหม ขึ้นนี่ล่ะบ่เห็นหลุมเด้
เห็นสิได้เลยที่ครับ
เหรอ ขึ้นธูปที่แรกนี่เพิ่น ขึ้นธูปที่แรกนี่เพิ่นปรากฏกายให้เห็นเลย
อืม
เป็นองค์สีขาวมีหงอน สีขาวงาม เรื่อยอยู่นี่ละเรื่อยอ้อมอยู่นี่ล่ะ ลบหลู่บ่ได้ตัวนี้เนาะ
รักษาบริเวณแถวนี้
นี่ก็คือ รถที่ร่างทรงพญานาค ได้เดินทางมานะครับ